สวัสดีครับพี่น้องครับอันนี้คือบรรยากาศในสนาม โอ้ขยะกันหลายเนาะ ผมก็บ่ได้มายิงปืนโดนแล้วล่ะบัด ช่อง Ta-Ueng ภูไทบัดนี้สิเวอร์ชั่นใหม่แล้วบัดนี้เว้าภาษาท้องถิ่นผมนี่ล่ะ ครับ เออมื้อนี้ผมมีกระสุน หัวรู แจ็คเก็ต hollow point นะครับ ขนาดจุดสี่ห้าซึ่งก็เป็นกระสุนที่ made in Thailand เท่านี้ล่ะครับ เป็นกระสุนที่ผมซื้อไปนานปีแล้วเพราะเผอิญว่า ปืนผมนะมันเริ่มมีคราบเหลืองๆขึ้นบ้างแล้ว เพราะว่าเก็บไว้ สามสี่ เดือนบ่ได้เอามายิง มื้อนี้ก็เลยหาเหตุ เอาปืนมายิงเพื่อได้ล้างจักหน่อยเนาะ พอดี ไปพ้อกระสุนเก่าๆ ที่เก็บไว้ครับ เดี๋ยวเป็นกระสุนที่ผมซื้อมาพร้อมๆปืนหมดแล้วครับประมาณสิบสอง สิบสามปีแล้วล่ะ นะครับ น้ำหนัก ของมันก็อยู่ที่ สองร้อยสามสิบเกรนนะครับ กระสุนหัวรูของยี่ห้อในไทยเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวสิลองยิงขวดน้ำลองเบิ่งครับ ขวดบรรจุน้ำตั้งเรียงรายอยู่หั่นล่ะครับ นี่ครับ หนึ่งใบสองใบสามใบฝาจุกเหลืองเหลือง สีฟ้าแล้วก็สีส้มครับ เดี๋ยวสิลองยิงลองเบิ่งโดยกระสุนหัวหู หรือหัวรูนี่แหละครับ เจ เอช พี เอาลองเบิ่ง
เอาแล้ว
ครับบรรจุแล้วนะครับ โอ้ยหมดเครดิต ห่างสนามไปโดนพี่น้องครับโอ้ย ฝีมือก็ตก
พลาดเลย
เอาบัดนี้ก็สิใส่กระสุนนี่แหละ ครับ กระสุน
เอา
เซมิคัตเตอร์ลูก ซ่อม กระสุนเซมิคัตเตอร์ครับ ยิงดอกเหลืออยู่สองขวด ถ้า บ่ได้ยิงมันก็บ่แล้วเนาะ บ่แล้วถ้าบ่ได้ยิง มันบ่แล้วถ้าบ่ได้ยิง มันก็บ่แตกกระจายหยังดอก เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ทะลุครับ
ทะลุเลย
หาเหตุล่างปืนครับพี่น้องครับบ่มีหยังหลายดอก คราบเหลืองขึ้นแล้วน้ำขอบน้ำหมูนี่โอ้ยเว้ามาเลย ครับคราบเหลืองคราบยังขึ้นแล้วแถวนี้ ตามมุมศอกผมบ่ได้ เอามายิงมาอย่างประมาณสามเดือนได้ โอเคครับพี่น้องครับที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณหลายๆพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ